ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณตาเคนนี่เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นสองผัวเมียคุยกันเรื่องเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นย่างไปหน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะย่างไปหน้าบ้านเพิ่นก็โซกันเรื่องเลขให้คุณตาเคนนี่ฟังเนาะค่ะ คุณตาเคนก็เอิ่นถาม เพิ่นก็บอกเนาะค่ะ บอกคุณตาเคน กะความฝันของตาเคนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาเคนพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
อ่าพอดี
กราบสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะกะได้ยินว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเพิ่นสิฝันจังใดกะให้พ่อใหญ่เคนนี่เว้าให้ท่านผู้ชมเฮาฟังเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะ ความฝันของคุณตาเนาะค่ะ
เดี๋ยว ฝันว่า ผัวกับเมียเขานั่นอันเขาโศกันเนาะ
ค่ะ
โศกันอ่าบ้านนี่ก็เลยย่างไปย่างไปไป เดี๋ยวเว้ากันอิหยังเลยหมู่เจ้าว่า
ค่ะ
เดี๋ยวโศเรื่องเด็กนี่แหล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เออบ้านนี้ อัน ทางเมียเพิ่นนั่น เป็นผู้ฝันผัวถามนะ
ค่ะ
มันจะออกตัวไหนแล้ว อ่ะ ผัวน่ะถามเมียเพิ่น
ค่ะ
มันจะออกเจ็ดสองเพิ่นว่าเมียเพิ่นน่ะ
อ๋อ เพิ่นคุยมานำทางบ่คุณตา
เออเออบ่คุยอยู่เฮียนเพิ่น
โอ้เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นค่ะ
เออ อันงวดนี้ละมันจะออกเจ็ดสองว่าซั่นเมียว่า
อืม ค่ะ
ว่านี่ก็เลยถามเขาเจ้าว่า เออห้วยหมู่เจ้าโศกันแนวอะไรอะว่า
ค่ะ
นี่โศเรื่องเด็กเฒ่าแล้วฝันเพิ่นว่า เออ
อืม
ฝันเด็กเด็กตัวไหนก็บอกเลยติก็เลยว่า
ค่ะ
เจ็ดสองเพิ่นว่าเมียเพิ่น
อ๋อเพิ่นก็ว่าเจ็ดสอง
อืม เออแต่มัน
ค่ะ
ถือบ่ถือก็ลองเบิ่งเงาว่า
แต่ว่าสองคนผัวเมียเพิ่นคุยกันอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
เออ
คุยกันมาเลขสิออกเจ็ดสอง
เออเพิ่นเมียมันว่า
ค่ะ
แต่ว่าผัวน่ะ โสเมียเพิ่น
ค่ะ
อืม
คุณตาไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปพ้อเพิ่น
จักยังไปจังไดเพิ่นย่างไป อันเห็นเพิ่นโสกันอิ่มอิ่มอยู่นะ
ผัวเมียคู่นี้รู้จักกันบ่คะ
อืม
รู้จักกันกับคุณตาบ่
บ่บ่
บ่เคยรู้จัก
เออบ้านนี้จะมันคนอยู่ทางใดอยู่หม้องใดเฮียนเพิ่นก็ได้
ค่ะ
แนวฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็เลยมาแจ้งให้ยายฟังยายได้
ค่ะ
ว้าข่อยฝันว่ะ ฝันจังไดอีกเพิ่นว่า <laughs> ฝันว่าเขาโศกันว่าผัวกับเมียเขาว่า
อืม
เออเขาบอกอันเด็กกันเจ็ดสองว่า
ค่ะ
จื้อไว้เด้อก็ได้ว่านะ
อืม
บัดนี้คือในความฝันนั้น เพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่คุณตาว่าเพิ่นฝันหยังจั่งได้เลขเจ็ดสอง
อ่าผัวเมียเพิ่นบ่
แม่นค่ะ
เมียเพิ่นฝัน
เพิ่นฝันว่าจั่งใดเพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่
เขาเพิ่นก็บ่เว้าบ่หยังให้ฟัง
คุณตาก็บ่ได้สอ
บ่แม้แต่ว่าอันหมู่เจ้าโศกันอีหยังล่ะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเฒ่านี่เราฝันเพิ่นว่าผัวเพิ่น
อืม
ฝันจังไดล่ะว่า ฝันเด็กนะเพิ่นว่า อ่าเขามาบอกเพิ่นว่าเจ็ดสองว่าซั่น
ค่ะ
อืม
อืม
คุณตาย่างผ่านหน้าบ้านเพิ่นก็ได้ยินเขาคุยกันเนาะ
เออเออ เห็นมันคุยกัน
อ๋อ
สองคน
ค่ะ
เอ้ยมันเว้าเขาหูเนาะว่าคุยฝันเด็กเนาะ
ค่ะ
ได้แว่เข้าไป
ค่ะ
ไปถาม
<laughs> เออแว่เข้าไปถามเบิ่ง
ว่าว่าติไปถาม ค่ะ ไปถามเบิ่ง
อืมถามเบิ่งเขาเจ้าก็บอก
อืมคือเจ้าก็บ่แพงเนาะค่ะ
เออ ว่า
คุณตาไปกับไผคะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
เออ
มีคนเดียว
มาโซกันอย่างเด็กตัวนี่ว่าก็เลย แว่เข้าไปเบิ่งกันนะว่า
คนบ้านเดียวกันนี่บ่คะในความฝัน
จ้าก็เฮียนอยู่ไสอัน เมียก็มาบ้านนี่อ่า จักเป็นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาแต่เฮียนแล้วจะอยู่ไสบ้านนี่
แต่
บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
บ่คุ้นหน้าเนาะ
บ่
บ่คุ้นสถานที่เนาะคุณตาเนาะ
อืม
เออ
เป็นแปลกไปเบิดเนาะค่ะเนาะเขาบอกเลขแล้วในความฝันนั้นไปไสต่อบ่
เออ บ่ก็บ่ได้ไป
เว้านำเขาเท่านั้นก็รู้เมื่อบ่คะ
เออ
อืม
ที่เขาบอกแล้วก็ให้เมียบาดนี้
รู้เมื่อขึ้นมาแล้วรู้สึกจั่งใดคุณตา
ให้เมียขึ้นมาบาดก็ จื้อได้จังป้องอยู่บาดก็เลยมาปลุกแม่ได้บาดอย่ามันหลง
ค่ะ
ค่ะ
จื้อซอยข่อยนี่เด้อว่ะ
ค่ะ เอาไว้บอกเพิ่นว่าจื่อซอยกัน
เออ
ย้านหลง
เอออย่ามันหลง
ค่ะ
แต่หกหกทุ่มเนาะลูกขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
หกทุ่ม
อืม
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันที่คุณตาฝันนี่ มีตัวเลขที่มักนอกจากเจ็ดสองบ่คะ ในความคิดที่ ที่คิดว่าสิแปลหรือสิตีตัวเลข มีบ่
มันบ่แปลจังไดแล้วมันก็จะเขาบอกเท่านั้นเนาะ
อ๋อเอา
ค่ะ
แต่
ตามที่เขาบอกเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ
บัดนี้อายุคุณตานี่จักปีแล้วคะ
ฮะ
อายุคุณตาจักปีแล้ว
มันได้หกสิบหกสิบห้าปี
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีเนาะ
ย่างหกสิบหกบ่คะคุณตา
หกสิบห้าหกสิบหกเกิดศูนย์หนึ่งน่ะ
ค่ะ
อืม พ.ศ. เกิดสองห้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
พ.ศ. เกิดสองห้าศูนย์หนึ่งก็ หกสิบห้าปีย่างหกสิบหกแล้วค่ะ
หกสิบหกเข้าบ่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้ เขาบอกเลขเจ็ดสองแล้ว
มันเคยขึ้นเลย เห็นบ่ฝันอันงวดก่อนน่ะ ว่าอันนั้นห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ มันบ่ออกหนึ่งสี่
มันเคยขึ้นบ่คะ
มันเคยขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมขึ้น
ค่ะถ้าให้คุณตาอั่น
ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดสองก็ซื้อเจ็ดสามนำทีละ
เอาขึ้นนี่
เจ็ดสามเนาะ
อ๋อ
เออขึ้นมันเคยขึ้น
ขึ้นแต้มหนึ่งคุณตาว่าเนาะค่ะ
กันเจ็ดสามเนาะตาเนาะ
เออเจ็ดสองกับเจ็ดสามน่ะ
ค่ะ กันไว้
ค่ะ บัดนี้ คุณตาก็ฝันเท่านี้เลยบ่คะ
อืม
ในความฝันก็จำ จำได้ส่ำนี้
เออ เออเออก็พันเท่านี้
ผัวเมียนั่นก็บ่ได้รู้จัก
อืม
เออจักเพิ่นอยู่วัดไหน
เพิ่นก็นั่งสองผัวเมียนั่นแค่นั้น
เออ
ก็บ่มีไผมาฟังนำหรือเว้า
อืม
บ่บ่
นำ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบ
สามมันก็ก็สามคนพอดีเด้
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม <laughs> แต่ว่าเอาขึ้นในแต้มหนึ่ง
สามคนพอดี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาเคนหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งบันแบ่งปันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เจ้คำสามตัวเต็งกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของตะเคนเนาะค่ะ ตะเคนนี่เพิ่นกะย่างไปนำทางเนาะค่ะย่างไปหน้าบ้านของคนอื่นเนาะค่ะ เพิ่นกะเห็นสองผัวเมียเนาะค่ะคุยกันเรื่องเลขเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขสิออกเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขของเพิ่นกะเจ็ดสองเจ็ดสามพศเกิดของเพิ่นกะสองห้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพศเกิดของตะเคนเนาะค่ะ อายุของเพิ่นกะหกสิบห้าย่างเขาหกสิบหกค่ะ กะหนึ่งท่านว่าสองหาหกหกค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม กะสำหรับคลิปนี้ เจ้คำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ